บลาแล้ว จบผญาไว้สาก่อน ตอนหน้าพุ้นจั่งมาพ้อพบกัน ผมสิอาสาค้นหาผญามาไว้ให้อ่าน เอาจากหั้นจากนี้ มาให้ได้ฟังกัน เป็นจั่งใดทุกๆ ท่านนี่สิมีดีอยู่แน่บ่ ขอจงนักปราชญ์เจ้า แนะนำข้าบ้างแน่เด้อ ผมผญายังน้อย สิขอคอยแก้ตัวใหม่ คงสิได้พบพ้อหากบุญข้อยอยู่ยัง ตีไปได้เด้อ ณัฐพลนี่นามซื่อ นนท์ศิริว่านั้นสกุลข้อย จื่อเอา นาวหนหอง บ้านโนนกลางแดนอยู่ อันว่าโนนกลางนั้นตำบลข้อยให้จื่อเอา ส่วนว่าอำเภอนั้น พิบูลมังสาหาร ลุ่มน้ำมูลใหญ่ อุบลราชธานีบ่อนยังจังหวัดข้อยได้อยู่เนา หากได้กายไปไกลทางใด โปรดได้แวะแน่เด้อ คงมีข้าวและน้ำ พอสิให้อยู่กิน ผมขออวยพรให้ละจงอยู่สบายสุข โพยภัยสังก็อย่ามีมาใกล้ แม่นสิทำการสร้างหากินก็ให้คล่องสุขสืบสร้าง เนาบ้านได้อยู่เย็น อายุยืนยาวมั่นละพันปีบ่มีขาด วาสนาพี่น้อง เจริญพูง คู่สู่คนนั้นเถาะนา ศรัทธาเด้อ โอ้ย น้อม